สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้จ๋าก็มีแนวทางตัวเลขนำมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยเนาะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จ๋ามีชุดไหนเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ สำหรับเลขชุดนี้เนาะจะ มีทั้งชุดเก่าและชุดใหม่นะคะ เครดิตนะคะ ก็คือ ชุดเก่านะคะให้มาแล้วมีชุดที่เข้าไปนะคะ ก็เลยนำมาฝากนะคะสำหรับชุดใหม่นะคะ งวดวันที่1เดือน6ปี63นะคะ ชุดเก่าเนาะชุดใหม่นะคะ16เดือน6ปี63เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชุดเก่าชุดใหม่นะคะ ได้ชุดไหนมาบ้าง มาดูชุดเก่านะคะ ชุดเก่าเนาะตัวเลขที่ให้มาทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมี1 2 1 4 1 6นะคะ และ17อันนี้ชุดเก่านะคะ2 4 2 7 2 6 6 1 6 2 6 4และ6 7นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดเก่าเนาะแต่นะคะ ชุดเก่านี้นะคะ ตัวเลขที่เข้านะคะ ผลที่ออกนะคะ ซึ่งผลที่ออกนะคะของงวดนี้เนาะ บนนะคะออก5 6 7นะคะ ล่างออก2 4เนาะซึ่งตัวเลขนี้นะคะเข้านะคะ เข้า2ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ จะเข้าชุดนี้เนาะ ต่อมานะคะ ในชุดใหม่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีชุดไหนบ้างที่จะเข้านะคะ ก็เพื่อนๆนำไปลุ้นโชคกันเนาะมาดูกันนะคะ ตัวเลขที่ให้มาเนาะก็จะมีนะคะ21 31 41และ71นะคะ27 32 42 43และนะคะ73และ47เนาะ เลขทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมด10ชุดนี้เนาะอันนี้จะเป็นของชุดใหม่นะคะ ชุดนี้เราจะมารอผลกันเนาะ ว่า ผลนะคะในงวดวันที่16เดือน6นี้จะออกตัวไหนนะคะ งวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ชุดนี้งวดนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยนะคะว่า จะมีชุดไหนบ้างนะคะที่ให้โชคกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็รอติดตามชมได้นะคะ รอติดตามนะคะ หรือไม่ก็เอาไปลุ้นโชคกันไว้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งสำหรับเจ้านี้นะคะก็ได้ฝากไว้นะคะว่า ไม่ได้แม่นทุกงวดนะคะ ผิดบ้าง ถูกบ้างนะคะก็เป็นแค่แนวทางนะคะอันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชุดต่อมานะคะจะเป็นชุดของอาจารย์นะคะ ธนากรเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะชุดอาจารย์ธนากรนะคะ ให้มามีชุดไหนนะคะ เลขแต่ละชุดนะคะ อาจารย์ได้ฝากบอร์ดไว้นะคะว่าผมคิดไปนะคะ ตามสูตร อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะงวดวันที่16มิถุนายน2563เนาะมาดูกันนะคะว่าอาจารย์ธนาธรนะคะให้ชุดไหนมานะคะมาดูชุดเด่นก่อนเนาะ อันนี้นะคะเด่นนะคะ10ล่าง ตัวเด่นนะคะเด่น8นะคะรอง9กับ0มาเด่นหน่วยล่างนะคะอันนี้เด่น10นะคะอันนี้เด่นหน่วยเนาะ หน่วยล่างนะคะ ตัวเด่นนะคะก็จะมี3 4 5 6นะจับเด่นสุดมานะคะ เอาที่สุดเลยนะคะ ที่สุดนั่นก็คือ8 5นะคะอันนี้เด่นแบบเด่นสุดๆเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะ เด่นรองนะคะ รองก็จะมีนะคะ8 4 8 3 8 6 8 7 8 9 93กับ95นะคะอันนี้จะเป็นเด่นแบบ ตัวรองนะคะ ชุดของอาจารย์ธนากรเนาะ มาดูกันนะคะ สำหรับนะคะตัวเด่นนะคะวันนี้เนาะก็คือ85นะคะอันนี้เด่นสุดนะคะตัวรองนะคะทั้งหมดเลยเนาะทั้งหมดนะคะ6ชุดนะคะแต่รองที่เด่นนั่นก็คือ95นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองติดไว้ดูได้เลยนะคะลองติดไว้นำโชคกันนะคะ อันนี้จะเป็นชุดของอาจารย์ธนาธรนะคะ สำหรับเลขต่อมานะคะเลขน่าลุ้น ชุดเลขน่าลุ้นเนาะประจำงวดวันที่16มิถุนายน63นะคะมาดูนะคะว่าเลขน่าลุ้นคือนะคะเลขเกี่ยวกับอะไรนะคะจะเป็นชุดของสมเด็จนะคะ พระสังฆราช องค์ที่20นะคะซึ่ง องค์สมเด็จพระสังฆราชเองนะคะท่านเป็น สังฆราชเนาะเป็นองค์ที่20นะคะ ท่านนะคะได้ประสูติ26นะคะประสูติ26มิถุนายน2470นะคะ อายุของท่านนะคะ93ปีซึ่งถ้าหาก กะเอาตัวเลขออกมาเลยนะคะตัวเลขที่น่าลุ้นนะคะจับออกมาทั้งหมดนะคะ ก็จะได้นะคะ มี20นะคะซึ่งเป็นองค์ที่20นะคะ26เป็นวันที่ท่านประสูตินะคะและ70นะคะพ.ศ.ของท่านและอีกหนึ่งชุดนั่นก็คือ93ก็คืออายุของท่านนะคะ3ตัวนะคะ247นะคะและก็470นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเลขชุดนี้จะเกี่ยวข้องกับพระสังฆราชเนาะ หากใครนะคะที่เคยได้ติดตามอยู่นะคะอาจจะได้ลุ้นโชคนะคะ กับตัวเลขของพระสังฆราชนะคะอาจจะมีโชคกันไปนะคะหลายท่านเลย มาดูนะคะมาดูเลขต่อมานะคะชุดต่อมากันเนาะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะเราจะมาสรุปให้นะคะจะมาสรุปตัวเลขให้เลยเนาะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะเราจะมานะคะ สรุปบนเนาะ มาดูกันนะคะสรุปบนนะคะจะมีเลขไหนเนาะให้สรุปกันบ้างนะคะประจำงวดวันที่16มิถุนายน63นะคะ มาดูนะคะเลขสรุปบนนะคะให้มาเป็นชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัวก็จะมีนะคะ9 5 6 1 5 6 8 5 6 4 5 6และ2 5 6นะคะทั้งหมด5ชุดนะคะอันนี้นะคะสรุปบนส่วน2ตัวนะคะ2ตัวสรุปให้นะคะนั่นก็คือ5 6ชุดเดียวนะคะอันนี้นะคะจะสรุปบนมาให้เลยเนาะเพื่อนๆก็ติดไว้เลยนะคะไว้ลุ้นโชคกันนะคะเผื่อจะมีโชค ร่วมกันนั่นเองนะคะไม่แน่เนาะอาจจะ มีโชคก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเรา นะคะวันนี้เราก็จัดชุดเต็มมาให้แล้วนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมเนาะนำไปลุ้นโชคกันสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ